สวัสดีครับ กรณีนอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยนะครับ กับวันนี้ เดี๋ยวดูก่อน อ้าวเพจหาย นะครับ จะดูเพจนะตั้งพาหลอน ที่เพจของคุณ นะครับ ไม่รู้ชัดภาพผมชัดหรือเปล่านะครับ อี พี นี้นอนไม่หลับนะครับ สวัสดีนะครับไม่รู้ว่าใครทักทายกันบ้าง เฮ้ยไฟ นะครับ แจ้งเตือนหรือยัง เมนูเพจ โอ้โหเสียงไม่ได้ปิดเสียงเครื่องนู้นนะฮะ เดี๋ยวแป๊บ สวัสดีครับ คุณ คอปเตอร์ นะครับ สวัสดีคุณสุปนีสวัสดีน้องโบขี้เหร่ น้องโบขี้เหร่นะตั้งเนี่ย ขี้เหม็นแหละนะครับ แป๊บหนึ่งดูเพจนะครับสวัสดีฮะ นอน อี พี นี้นอนไม่หลับนะครับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยนะครับ เมียน้อยก็ไม่มี แป๊บหนึ่งทักทายก่อนนะครับ อี พี บ้านเหลาแชร์แชร์กันไปนะครับเป็นกำลังใจนะครับ อี พี นี้นอนไม่หลับ มืดตึ๊บเลยหน้าจอ โอเคครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับความหลอน ความเฮี้ยน กับบ้านหลังนี้นะครับ ไก่ขันละดึกๆมากันหน่อยฮะดึกๆอย่าไปนึกขึ้นคอมนะครับ อ้าวกำไม่ได้เปิดไฟไฟ ครับ เดี๋ยวลีลาหน่อยนึงนะครับลีลาหน่อยนึง คันไข่ อือฮึ อี พี นี้นอนไม่หลับก็ใส่กระสับตับพิการอาหารไม่ย่อย นะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ใครรักษาอะไรมั่ง หน้าจอ สวัสดีครับคุณบาสสุพรรณนะครับ เจ้าเก่าเวลาเดิม อืม อืมสวัสดีคุณกอยเอ้คุณคอยด้วยนะครับ ตาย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  อันนี้มันใจคิดจิตปรุงแต่งนะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมนะครับ ความหลอนความเฮี้ยนนะฮะ วันนี้มีตังซื้อเหล้าขาวให้เหลานะครับ ให้ไฟ เมื่อกี้ก็ชาร์จมาแล้ว กับที่นี่นะครับเออไอ้เหลา มันก็เป็นเพื่อนตั้งเองแหละ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับ แต่ว่า ไอ้วันสุดท้ายที่มันไปโดนตีตายแล้วเอาศพไปทิ้งที่บ่อ เขาเรียกบ่อทรายบ่อทรายเก่านะครับ ก็ อืมมาละ ไม่ได้เปิดเสียง ครับก็สวัสดีนะครับทุกทุกทุกท่านนะครับ <laughs> ต่างซื้อเหล้าขาวให้เรานะครับ ก็ เมื่อเขาก่อนที่มาก็คือซื้อเหล้าขาวมาแล้วก็ตั้งไว้แล้ว เหล้าขาวมันหายไปคุณบาสก็จะอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณหวานเจี๊ยบนะครับ สวัสดีคุณ นมัสการหลวงพี่ปิยะนะครับ สวัสดีแม็กเซอร์นะครับ สวัสดีคุณบาสสุพรรณบาสมาแล้วบ้านในเหลาที่บาสอยากให้มานะครับ เข้ากลุ่มละนะครับ ขึ้นไหม นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อี พี อาจจะไม่หลอน แต่ก็นอนนอนไม่หลับนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ยุทธพิชัยนะครับพี่ยุทธพิชัยหรือดาบยุทธนะครับที่ส่งอุปกรณ์แสงสว่างไฟฉายมาไปไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อวางอยู่นี่นะครับ สวัสดีแม่แม่มนะครับอันนี้ก็เพ้อลำพันไม่ลูกก็น้องเนี่ยคนเนี้ย นะครับ ลูกไม่ได้ดังใจ น้องอะไรเงี้ยเขานะเดี๋ยวจะพาไปพาไปชมนะครับ แหล่ เหลาเอ้ย วันนี้วันโกน นะครับ ภาพเสียงชัดหรือไม่ครับอ๋อเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นี่เอาแล้วกัน ไม่ได้เอาแอะแอะมานะคนเนี้ยโอ้ยล่วง สวัสดีรถจี๊ปนะครับ ขอบคุณพี่พี่ยุทธพิชัยด้วยพี่ดาบยุทธเดี๋ยวไม่อยากให้แกเป็นหมวดหรอก แกเป็นหมวดเนี่ยคือแกใกล้เกษียณแล้วนะฮะก่อนเกษียณประมาณปีหนึ่งอ่ะจะมีคำสั่งว่าที่ ร้อยตรี นะฮะ ก็เป็นหมวดแล้ว ก็คือใกล้จะหมดอายุงานเราเลยไม่อยากให้แกเป็นหมวด อยากให้แกเป็นดาบนะครับ โอเคปิดเสียงแล้วนะครับ ขอบคุณครับน้องแหม่มแหม่มห้าแชร์นะครับ โอ้โหทางเข้าไม่มีใครเข้าเลยลก เหลา วันนี้ไม่มีเล่าข่าวนะไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ คนอื่นก็ทำเพจเพื่อหาเงินแต่เราหาเงินเพื่อมาทำเพจเนี่ย ถึงจะทำบาปจะตกปลาได้ปลามาขายปลามาก็โอเคนะครับ สวัสดีครับพี่สุปนีด้วย ดูบรรยากาศนะครับ สวัสดีพี่ตาด้วยนะครับพี่สมิตาภูริศรีนะครับ เฮ้ย เสียงใครปลาอะไรมาข้างหลัง ไม่ต้องมา ฝนตกนะครับระยอง เมื่อตอนเย็นนี่ฝนตกทั้งฟ้าทั้งฝนนะครับ ทางเข้าคนละทางกันแล้วเนี่ย เหลาเอ้ย นะตั้ง เพื่อนเพื่อนมึงไม่มีตังค์ซื้อเหล้าขาวที่มาให้หายไปครึ่งขวดแบบเมื่อเขาก่อนนะ ตอนเนี้ย มันก็มีพอพอดีได้ได้อุปกรณ์จากพี่ยุทธนะครับพี่ยุทธพิชัยนะครับพี่ยุทธพิชัยหรือพี่ดาบยุทธนะครับ ไอ้ตรงจุดที่มึงโดนเขาตีตายนะครับ โดนเขาตีตาย มึงไม่ไป ศพไปทิ้งมึงไปหลอกเขาทำไมมึงกลับมาหลอกเขาอยู่ที่บ้านนะครับ หืม สวัสดีคุณทิตยา โอ๊ยเมื่อกี้ไปไปบ้านยายแต่ว่า กุญแจมันติดอยู่กับ เจ๊หมวยนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็เลยไขไม่ได้นะครับก็ไปให้ดูบรรยากาศ ทำไมกันกันสั่นมันใช้ไม่ได้ เหลาหลับดึกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไปไปป่วนคุณบาส กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมากัตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจลังกุศลังจิตตังอุปนังโหติโสมนัสสหกตังนะครับ หื คุณบาสดูทางเข้ามันไม่มีแล้วมันรกยิ่งกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย ทางเข้าบ้านในเหลาเมื่อก่อนมันเข้าทางนู้น เมื่อก่อนมันเข้า เมื่อก่อนเข้าทางนี้นะครับ นี่ทางเข้าไม่มีแล้ว รกหมดนะฮะ ตายไฟฉายร่วง ใช่ใช่ใช่ เมื่อเขาก่อนที่ว่า มีเพจหนึ่งที่มาขอโลนี้เอ้ย น้าตั้งอ่ะมีทั้งทั้งได้ยินเสียงแบบผู้หญิงร้องไห้มีทั้งอะไรเพียบเลย ผมตาย นะครับ ขอบคุณนะฮะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอนะครับ อือหือ ฮะ ใครอ่ะใครเดินตามหลังไอ้เหลาเดินตามหลังกูเหรอ วันนี้ไม่มีเล่าข่าวนะแต่แต่แต่ถ้าว่ามึงออกมาจะจะให้เห็นให้เจอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่าข่าวขวดใหญ่มาให้เลยนะครับ แต่ต้องรอผู้ใหญ่ใจดีก่อน หึ ใช่เราชอบเที่ยวคาราโอเกะนะครับ จะดูบ้านเหลาจะมีการพัฒนาปรับแปลง เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเมื่อก่อนในทางเข้าอยู่นี่นะฮะดู ต้นไม้ล้มล้ม นะฮะ อันนี้คือ ไม่รู้ว่าจะสว่างดีไหมนะครับพอลองอุปกรณ์เอาอุปกรณ์ของพี่ยุทธอะพี่ดาบยุทธที่ส่งมาให้วันนี้นะครับ เป็นไฟฉาย ที หก นะครับ อยู่หน้ากล้องนะครับ หืม ไดีเสียงหมาหอนป่ะ บ้านเราไม่สะอาดนะฮะเพราะเราไม่ใช่คนสะอาด ได้ยินเสียงหมาหอนไหม หืม เสียงใครหัวเราะ หืม ใครอะ ใครใครใครเดินตามหลัง อันนี้เป็น อี พี นอนไม่หลับนะครับก็สายกระสับขี่รถมาประมาณหกกิโล จากบ้าน ก็ดูฮะยางเปิดหน้าได้แล้วแต่ไม่มีใครมากล้าเปิดนะครับ เฮ้ย อี พี ตามใจฉันนะครับน้าตั้งพาหลอน จะทำแบบ อย่างนี้แหละ นะครับ ให้เห็น โอ้ยจอดรถเดินเข้ามานี่ดินติดเต็มรองเท้าเลยนะครับ หืม ชวนไปแน่ครับเพชรบูรณ์ไปแน่นะครับ พี่ต้า พี่ชายผมก็อยู่เพชรบูรณ์นะครับอยู่ไอ้หล่มเก่านะครับ พี่ชายผมทำไอ้นี่นี่อยู่ ขายเกี่ยวเกลือดินนะโอ้เห็นบ้านในเหลาแล้ว เฮ้ย ใช่ใช่เป็นแสงไฟถนนนะครับจากถนนฝั่งตรงข้ามนะฮะแต่ที่เนี้ย มันจะ ตอนนี้มันเพิ่งมีไอ้นี่ไง เขาเรียกอะไรก่อนที่ว่า จะ เปลี่ยน นายก เทศบาลอะไรเงี้ย นายกคนก่อนต้องต้องทำอ่ะทำไว้เพื่อว่าอะไรอ่ะ สืบงานต่อก่องานใหม่ นะครับ ผ่านมาลัยงบประมาณอะไรประมาณนี้ครับเป็นเป็นแสงไฟถนนนะครับ เมื่อก่อนไม่มีมืดตึ๊บ ถนนลูกหลังอย่างนี้ยังติดไฟเลยเอางบประมาณไปกินกันนะครับ สี่แยกกลางทุ่งนามันยังไปติดไฟแดงเลย สงสัยไม่ให้ควายหยุด คิดถึงเพจตะลุยเที่ยวตะลุยหลอนน่ะ เคยร่วมหัวจมท้ายกันมานะครับ เหลาเอ้ย เฮ้ย ขนลุกอะ จิ้งจก มึงจะร้องทำพระแสงของเงาอะไร กูกลัวนะเว้ย อันนู้นนะดูแสงพระจันทร์ สวัสดีครับคุณหวานเจี๊ยบนะฮะหนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เงา เสียงหมาหอน ไม่ได้เอาไฟฉายเล็กมาอีก ประเทศไทย เหลือไฟฉายกระบอกเดียวแล้วนะครับ เมื่อกี้ชาร์จแป๊บหนึ่งที่ไปบ้านคุณยายตายลูกชายเสียชีวิตน่ะ ยายตายกับลูกชายเสียชีวิตเราไม่รู้ว่าตายกับเสียชีวิตนี่มัน ประโยคมัน เป็นเกี่ยวกับคำประโยคเนาะตาย ตายนี่คืออสัญชีวภาคไว้วาง เสียชีวิตก็คือ สิ้นชีพพิจักใสเปล่า ขอบคุณนะครับคุณหวานเจี๊ยบนะครับ หมาหอนหมาเลิกหอนแล้วครับ เหลือไฟฉายก็บอกเดียวละ ขอบคุณผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ใจดีนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้มันจะมีการสั่น เนี่ยเขย่าเขย่าเขย่า มันก็ไม่สั่นมาก